ความฝันของเด็กๆนะครับหรือความฝันของวัยรุ่นหรือความฝันของคนที่ก้าวออกจาก รั้วมหาวิทยาลัยหรือการศึกษาเพื่อไปสู่วัยแรงงานมักจะตั้งคำถามกับผมอยู่เสมอว่า ต้องเริ่มต้น ออมเนี่ยครับหรือเก็บเงินยังไงเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยมีเงิน1ล้านบาทแรกในชีวิต ก่อนอายุ30สมการง่ายๆครับ ของชีวิต มีรายได้ให้ลบเงินออมทันทีเหลือเท่าไหร่นะครับใช้ชีวิตกับเงินที่เหลือเท่านั้น การออมตรงนี้ถ้าเราเริ่มด้วยอัตราที่สูงเช่นเริ่มที่ประมาณ 15-20% ครับยกตัวอย่างครับเรามีรายได้ 20,000 นะครับเราเก็บออมทันที 20% นะครับเราเก็บออมทันที 20% นะครับผลก็คือเราจะเหลือเงินแค่ 80% นะครับก็คือ 16,000 บาทเราคือคนรวยอย่าง 16,000 บาทแล้วเราก็เก็บเงิน 4,000 เก็บอย่างนี้ครับทุกเดือนทุกเดือนไปเงินเดือนเราเพิ่มขึ้นในแต่ละช่วงอายุในแต่ละช่วงการทำงานเราก็ยังเก็บที่เปอร์เซ็นต์ประมาณ 20% หรืออาจจะมากกว่านั้นเงินก้อนนั้นจะค่อยๆทวีตัวเลขขึ้นไปเรื่อยๆอย่าลืมนะครับว่าเงินที่เราเอาไปฝากเนี่ยดอกเบี้ยรับหรือผลตอบแทนที่เราจะได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนต่างๆที่เราซื้อไว้มันจะค่อยๆสะสมสะสมนะครับในแต่ละปีทบต้นทบต้นขึ้นไป นะครับนี่คือความมหัศจรรย์ของการออมนะครับโดยที่มีผลตอบแทนเนี่ยเป็นตัวเลขที่เพิ่มพูนเข้าไป นะครับอย่าลืมนะครับสมการชีวิตของคนที่จะสามารถมีเงิน1ล้านก่อนอายุ30คือออมไม่น้อยกว่า 20% ทันทีที่มีรายได้ นะครับและมีสมการชีวิตที่แตกต่างไปจากในอดีต สมการชีวิตนั้นคือ มีรายได้ลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย รวยเท่าที่เรามี ทุกวันนี้ที่มันมีปัญหาก็คือว่าเรามีเงินเหลือหลังจากการออม 20,000 แต่เราอยากใช้ชีวิตแบบคน 200,000 เราจึงไปกู้หนี้ยืมสินมันจึงเป็นปัญหา ดังนั้นถ้ากลับข้างสมการชีวิตในวันนี้นะครับเริ่มต้นด้วยการออมออมทันทีที่เรามีรายได้เหลือเท่าใดใช้ชีวิตบนจำนวนเลขเท่านั้น นั่นคือความพอเพียงและเราจะมีเงิน1ล้านก่อนอายุ30แน่นอนครับ